เข้ามาดักบอลได้ ไหลมาทางฝั่งขวาครับโยฮันครับยกขึ้นไปลูกนี้พี่โดขึ้นมงก็ติดเซฟของปีเตอร์เช็คแล้วครับ มาราโดน่า เปิดย้อยๆไปขึ้นมงลูกนี้ก็เซฟไม่ได้ครับปีเตอร์เช็คแล้วก็ซ้ำอีกทีก็เป็นประตูแล้วครับซนฮึงมิน หนึ่งศูนย์ แล้วแล้วก็พลิกลูกนี้พี่โดหลุดแล้วพี่โดกระชากขึ้นไปแล้วยังไงครับโรนัลโดตัดเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ง่ายเกินไปคอสตาโคต้าไหลมาที่พาเวลเนเวดเนมาว่างครับเนเวดแทงให้เนมาลูกนี้ยังไงครับ แล้วก็ double touch หนึ่งทีแล้วปั่นโค้งๆลูกนี้ก็หนึ่งหนึ่งแล้วครับ CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาไต่แรงครับ วันนี้มาในแผน สี่ สอง หนึ่ง สาม เหมือนเดิม แต่ว่า สลับปีกซ้ายขวาโยกซอนเฮอร์มินไปยืนปีกขวาครับ แต่จับเอาเนมามายืนปีกซ้ายครับ หลังจากที่ผมใช้เนมาเป็นตัวสำรอง คลิปที่แล้ว วันนี้เลยจับมายืนตัวจริงกันบ้างครับ และคลิปนี้ผมขอเสนอแนวทางการอัพเนมาในแบบฉบับของ FORFUN Channel ครับ ลงทีมแล้วจะได้หนึ่งร้อยนะ ตามนี้ครับ เก้า ศูนย์ แปด สิบสาม แปด สาม อ่ะ เก้า ศูนย์ แปด สิบสาม แปด สาม ครับ มา ลุยกัน คลิปที่แล้วใช้แผนนี้แหละ แต่คลิปนี้โยกสลับปีกเท่านั้นเองครับ เอาซอนฮึงมินไปยืนฝั่งขวา และจับเนมามายืนตัวจริงฝั่งซ้ายครับ โอเคลายเส้นประมาณนี้ มา ลุย จับคู่เจอทีมชาติไทยครับทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นคนไทยแหละ <laughs> โอเค โรดี้ฟิตเปียะ ตามนี้แหละ เบนไว้ ตึง คอสตาคูต้าครับ ฟิตเปียะ หัวตั้งหมดเลย โอเค เดอะบอยครับ ฟิต จับไปยืน เอ เอฟ นะ โอ้ฟิตขนาดนี้ถ้าแพ้ก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงละ โอเค ไปดูคู่แข่งกันหน่อยครับ คู่แข่งมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม หน้าเป้าซอนฮึงมิน ปีกซ้ายโรนัลโด ปีกขวาโยฮันครับ เอ เอฟ สองตัวครับ มาราโดน่าคู่กับพอสโค มีคาเซมิโร่ยืนห้อยเป็น ดี เอฟ ครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูใช้อลิสันเบเกอร์ มา ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูชุดทีมชาติไทยหน่อย เอาสีแดงไป ทีมชาติไทยใส่สีแดงนะครับ ของเราสีเขียวอ่อนๆเหมือนเดิม เหมือนคลิปที่แล้วอะ ไปครับลุย เข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ โอ้โห ดูชื่อ โอ้โห เหมือนกับว่าผมจะเคยเจอบ่อยเหมือนกันนะชื่อนี้ มาครับเกมเริ่ม คู่แข่งเปิดบอลก่อนนะทีมชาติไทยชุดสีแดงบุกจากซ้ายไปขวา FORFUN Channel ชุดสีเขียวอ่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับ แล้วขึ้นมาทางฝั่งขวา
Out the best in everyone,
บอลตรงกลางเป็นของทีมชาติไทย
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
จังหวะเดียว บอลยังไงครับติด ติดติดขัดขัดแล้วไหลมาฝั่งนี้ยัง
Such scenes here, a sea of team colours, scenes really round the stands.
ไง พี่โดเปิดขึ้นมาแล้ว ก็เข้ามือของปีเตอร์เช็คแล้วครับ
The tone is set
ปีเตอร์เช็คครับออกบอลมาทางฝั่งซ้ายนี่มา พาเวลเนเวต
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
เควินบอยครับ ไหลมาให้ฮาเลน แตะจังหวะเดียวให้เนมาครับจะ turn หนึ่งทีแล้วก็โดนฉกไปได้ ทีมชาติไทยขึ้นบอลทางมาราโดน่าครับ
Running there, but
ไหลขึ้นมา
back by the defence.
ฟอสโก
Well, I think it's good he took the opportunity to
กลับคืนไปที่บาราโดน่า ครับจังหวะเดียวให้พี่โดก็โดนฉกไป ได้
I'm sure it won't deter him either.
เนมาครับพักบอลมา แล้วก็เจมยังดักได้
Always onto this.
คานาวาโลไหลมาที่พาเวลเนตเวต
Nedved.
เนตเวตกระชาก ไปยังไงครับ
It's the sort of situation that they'll want to capitalise on now.
ไหลเข้ากลาง ให้เควินเดอะบอย แล้วก็ยังไม่ผ่านคอสตากุต้า
There is a real tenacity about their defensive play, and it's up close and personal.
บอลตรงกลางที่มาราโดน่า ยังไงครับมาราโดน่าซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาแทงตรงกลางลูกนี้ยังไงออกมาทางปีกขวาครับโยฮันครับโยฮันครับไหลไปทีก็ยังไม่ผ่าน
Hernandez. Cruyff.
ตะโคยังเข้ามาดักบอลได้
Well, it seems as if he's just had a moment's relax and, and slipped into tunnel vision.
ไหลมาทางฝั่งขวาครับโยฮันครับยกขึ้นไปลูกนี้พี่โดขึ้นมงก็ติดเซฟของปีเตอร์เช็คแล้วครับ โอ้โห ยัง
He looked every bit the assured keeper there.
ยังครับยังศูนย์ ศูนย์อยู่ยังไม่มีหนึ่งศูนย์
Really looked sharp there, didn't he?
ปี เตอร์เช็คครับปฏิเสธลูกมงของพี่โดไปได้
That's very well played.
เตะมุมของทีมชาติไทย โดย
The taker has to look for options because an aerial supply doesn't look promising here.
ริสเจม อ้าวเปลี่ยนครับ เปลี่ยนใครฮะ
Yeah, they've got to find a way round this
มาราโดน่าครับ
huge height disadvantage.
มาราโดน่า เปิดย้อยๆไปขึ้นมงลูกนี้ก็เซฟไม่ได้ครับปีเตอร์เช็คแล้วก็ซ้ำอีกทีก็เป็นประตูแล้วครับซนฮึงมินหนึ่งศูนย์แล้ว โอ้โห
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time.
งานงอกอีกแล้วทุกคน โอ้โห ติดเซฟ แล้วก็อุตส่าห์เซฟไว้ได้แล้วนะคือลูกโมงลูกนี้
So well done
นาทีที่ ยี่สิบสองครับทีมชาติ
for, but
ไทย นำฟอร์ฟาชาแน
really should have done a lot better.
ลอยู่ หนึ่งศูนย์ มาครับตั้งเกมกันใหม่
Thailand take the lead.
ขึ้นทาง ฝั่งขวาครับ
Well, this will present the manager with a, a few interesting options, Peter.
ซอนฮึงมิน ฝากไป ที่ เบนไว้ แล้วก็ ตบคืนไปที่เบนไว้อีกทีเ
Try sitting on this or, or push on with the opposition
ปิดโม่งโม่งมาก็ขึ้นโมงลูกนี้ก็ ยังครับยังติดบล็อกอยู่บอลตรงกลางที่ซอนฮึงมิน
now forced to come out.
พักจังหวะเดียวครับไปที่โรนัล
It's Son Heung-min.
โด
They've got to be quick moving this forward.
คืนกลับมา คาเซมิโร่ครับ ไหลไปที่โพสโคไปที่โยฮันครับ
And it's Son Heung-min.
จะจ่ายให้ซอนฮึงมินลูกนี้ยัง ติดฟาฟาชแนลอยู่ แล้วยังไง
Has been
โอ้โหซอนฮึงมิ น
cut short.
ยังดักได้ครับเควินเดอะบอยไหลมาที่เนมาแล้วก็เนมาลูกนี้ยังดักได้ครับคอสตาคุตา ริสเจม
James.
ตบเข้ากลางไปฟอสโกเบิร์นจังหวะเดียว
Now it's Maradona.
แล้วก็พลิกลูกนี้พี่ โดหลุดแล้ว
A lot of space here, a real opportunity.
พี่โดกระชากขึ้นไปแล้วยังไง ครับโรนัลโดตัดเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้ง่ายเกินไป
He's found a way through.
เบาไปหน่อยครับปีเตอร์เช็ครับไปได้สบาย บอลตรงกลางเควิน
Cristiano Ronaldo actually didn't do an awful lot wrong, to be honest.
เดอะบอย ฝากไป ที่เออร์ลิงฮาแลนด์ เนมา
It's Neymar.
ไหลมา
Okay, being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to recover.
คอสตาคุต้าไหล ให้ เน มาแล้วก็พลิก วนหนึ่งรอบแล้ว turn หนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับหาย โดนฉกบอลไปได้
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ขึ้นโมงลูกนี้เอาแล้วเอาแล้วสร้างงานหรือเปล่า
So really well measured ball.
ซอนฮึงมิน ฝากไปที่โยฮันครับครับ
Nice interception.
จังหวะเดียว
His positioning was spot on.
ยังดักไม่ ได้ฟานได้ ฝากมาตรงกลางพาเวลนิเวต
Nedved.
คืนกลับไปที่โรดี้
Haaland.
เควินเดอะบอย
And it's De Bruyne.
เดอะบอย รอจังหวะนิดหนึ่งแล้วก็ไหลออกไป
Final ball not quite right.
บอลก็ออกไปตามครับ
His teammates are irritated at that.
<laughs> เป็นบอลทุ่มของทีมชาติไทยครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้จะฝากไปที่ซอนฮึมิน
There will be one minute added time.
แล้วก็จังหวะ เดียว
To his
ยังไงครับติด ตุกติกคลุกคลิก
pass isn't the best.
ตุกติกกันอยู่โอ้โหเรียบร้อยหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์
Half
ทีมชาติไทยนำ FORFUN CHANNEL อยู่
There's been no
ครองบอล สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ไม่ได้ยิงเลยสักลูกทุกคน
just one goal.
คู่แข่งยิงไป สี่เข้ากรอบสามนะ
And we come to
เอายังไงครับตัวสำรอง
request for support
ยังฟิตอยู่ครับ
our world
โอเคไม่เปลี่ยนนะ
There's no need to panic.
เดี๋ยวรออีกสักนิดขออีกสักนิดหนึ่ง มาลุยกันต่อที่ครึ่งหลังครับตั้งสติแล้วก็ตั้งเกมกันใหม่
Here we go again.
ขึ้นบอลทางกับซ้ายคอสตาโคต้าไหลมาที่พาเวลเนดเวด
Talk the talk.
เนมาว่างครับเนดเวดแทงให้เนมาลูกนี้ยังไงครับ
Deliver
แล้วก็ double touch หนึ่งที
to
แล้วปั่นโค้งๆลูกนี้ก็หนึ่งหนึ่งแล้วครับโอ้โห เนมาครับ
A landmark moment for a
เรียบร้อย หนึ่งหนึ่งครับไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับถ้าหัวตั้งนะ <laughs> ดูอีกที
of fiftieth goal. Even some of the opposing fans are clapping now.
จังหวะ double touch สองทีแล้วก็
You just have to appreciate it.
ปั่นโค้งกลางโอ้โห ไม่มีไฮไลท์จบ
You know, I'm not going to be hard on the goalkeeper because
หนึ่งหนึ่งครับตั้งแต่ต้นครึ่งหลัง เลย
the place on its journey.
มาไปลุยเกมกันต่อ
And that has added a whole new complexion to the game.
บอลตรงกลาง ฉกมาได้ครับโรดี้ ไหลมาที่เนมาแล้วก็จะหลุดไม่หลุดแล้วฮะ
The ball was kicked and uh,
คอสโค
I still haven't moved.
ออกมาทางปีกขวา
Is intercepted.
ไม่ได้โดนฉกมาได้โรดี้
Rodri.
ฝากไปที่
De Bruyne.
เควินเดอะบอย ออกมาทางกับขวาแล้วก็ซอนฮึงมินยัง
Oh, good change in a good area.
ไงครับจะปั่นลูกนี้ก็ติดบล็อก ทีมชาติไทยขึ้นบอลทางฝั่งขวา ฉกมาได้พาเวลเนเวต
Unapologetically persistent. It's almost personal.
เควินเดอะบอยจังหวะเดียวยังไม่ผ่าน คู่แข่งก็จังหวะเดียวเหมือนกัน <laughs> เนตเวดยังไงโอ้ลูกนี้แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วยังไงโยฮันครับหลุดลูกนี้เดียวเดียวกับปีเตอร์เช็คซัดลูกนี้ก็โอ้โห นึกว่าหายแล้วนะ
Surely that
นึกว่าหายแล้วนะโอ้โหหลุดกรอบออกไปฮะ
quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
โอ้โหใจหายใจ คว่ำครับลูกนี้ อ้าวไม่ดูไฮไลท์ด้วย โอเคฮะ ขึ้นเกมกันใหม่ทางปีเตอร์เช็ค อ้าว เปลี่ยนตัวเหรอโอเคเปลี่ยนตัวหน่อย เอาใครดี ขอดูหน่อยนะ เอาใครดีเอาใครดี เมสซี่แล้วกันครับลงมาแทนซอนฮึมินนะ ซอนฮึมินยังไม่ค่อยมีบทบาทกับเกมรุกสักเท่าไหร่แล้วที่เหลือก็ เควินเดอะบอยออกแล้วกันฟอร์ลันตัวหนึ่ง ลงไปแทนเออร์ลิงฮาแลนด์ฟอร์ลันก็มี super sub นะร่างนี้ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด <laughs> เอา เจอราดลงมานะ เจอราดลงมาแทน เควินเดอะบอยแล้วกัน อยากได้ตัวจบสกอร์สักตัว โอเคประมาณนี้ครับมาลุย ตอนนี้ยังหนึ่งหนึ่งครับ
Quite
ขออีกสักสักลูกเนาะ ขออีกสักลูก ขอชนะ สวยๆสักนัดเถอะสักเกม <laughs> คือกว่าจะยิงคู่แข่งได้ลำบากเหลือเกินทุกคน ทุกคนว่าไหมกว่าจะยิงได้แต่ละลูกนะทำไมเขายิงกันง่ายจังเลย <laughs> ผมเห็นเขาเล่นน่ะยิงกันง่ายจัง ทีมชาติไทยครับขึ้นบอลทางเมสซี่โดนฉกไปได้ครับ คอสตากุต้าไหลมาที่เนมา
What happens?
แล้วมีพื้นที่ครับเนมา double touch หนึ่งทีแล้วก็ short turn หนึ่งทีแล้วก็จะยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกครับโอ้โห โดนเกมสวนกลับ
Enjoyed that. He evidently loves the contest.
ยังไง ฟันได้ยังดักได้ไหลมาง่ายๆให้โรดี้ สั้นไปหน่อยไหม
Sweet ball that.
บอลทางกลับขวาครับล้ำหน้าลูกนี้หืมเสียดาย ลูกตั้งเตะของทีมชาติไทยโดยคอสตาคุต้านะฮะ ตักมาลูกนี้ขึ้นมงเป็นของเรา ฟันไดจ่ายมาโอ้โหสั้นๆนะ
Passing is crisp and sharp.
แล้วไหลขึ้นไปเมสซี่
Messi. Now it's Forlan.
โอลันเก็บบอลได้พลิกพลิกลูกนี้หนีมาได้ฮะช่องนี้เนมาแล้วยิงลูกนี้ก็เรียบร้อย สองหนึ่ง จากเนมาจูเนียร์โอ้โห
Is complete.
สองหนึ่งครับโอ้เป็นไปได้นะฟิต
I think there's a few trying to claim offside, but he looks to have been on.
เปี้ยและคมกริบ ฟิตเปี้ยและคมกริบครับ สองหนึ่ง FORFUN CHANNEL นำทีมชาติไทยอยู่ นาที ที่เจ็ดสิบ
So we have a breakthrough. Now, how will things develop from here?
แล้วยังไง ดักได้ครับ
And they deserve great credit for turning things around.
ไหล มาทางขวาเป็นไว้
They now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
มาลาโดน่า ยังไงครับ ขึ้นซ้ายหรือขึ้นขวาดี ซ้ายขึ้นขวาดี
Gets his pass away.
<laughs> ฝันได้ยังดักได้
Quick to react.
ไหลตรงกลางครับโรดี้คือมาทางกลับขวา เมสซี่ฝากไปที่พาเวลเนเวต
Yeah.
เนตเวตพลิกพลิกแล้วไหลให้ฟอร์ลันแตะจังหวะเดียวก็ยังไม่ได้และโดนเสียบลูกนี้จานแล้วหลุดไปได้ครับฟอร์ลัน fake shot หนึ่งทีแล้วก็ยิงลูกนี้ สามหนึ่งแล้วครับเรียบร้อยโอ้โหดิเอโก้ฟอร์ลันครับไปทำให้ผิดหวังจริงๆ super sub ตัวนี้โอ้โหร่างแอตมาดริดแล้วครับคมกริบ ดูครับจังหวะนี้ฟันไดเสียบมืดนะแล้วไหลให้ฟอร์ลัน fake shot หนึ่งทีครับแล้วก็
Yeah, it's simply tragic defending when a, a renowned finisher is ignored.
แปด้วยขวาเด่นๆ สามประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
It's how he built his reputation.
มาลุยกันต่อครับสามหนึ่งขอชนะเอา ขอชนะสวยๆหน่อยจ้า โอ้โหเรียบร้อยทุกคน เรียบร้อยครับ บทบาทที่ผมจะชนะสวยๆสักเกมสักตาหนึ่งนี่มันมันยากมากทุกคนถ้าชนะหนึ่งลูกนี่พอได้อยู่แต่ถ้าชนะแบบ ขาดเลยนะสามลูกสามหนึ่งหรือสี่หนึ่งอะไรพวกเนี้ย ก็จะประมาณนี้โดนบ่อยมาก โดนบ่อยมากถ้าจะชนะสวยๆสักทีนึงก็ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป คลิปนี้ลากันแบบมืดๆแบบนี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย